ความเสี่ยงนะเพื่อนนะ <laughs> ผมบอกได้เลยนะครับ ผมมีความเสี่ยงที่ว่านี่คือทำเสี่ยงทำงานแล้วจะไม่ได้เงินได้ทองไงนะครับ ก็เลยต้องมีสัญญานะครับ ขนาดมีสัญญาแล้ว ยังไม่วายเลยนะผมไม่เข้าใจว่าบางทีแบบชาวบ้านเขาอาจจะไม่รู้ในเรื่องของสัญญานะครับ ผมสัญญาแต่งตั้งนายหน้าแบบ Exclusive นะครับ ผมโดยให้สิทธิ์นายหน้าจรูญศักดิ์นะครับ ผม ได้ค่านายหน้าในทุกกรณีเนาะภายในเงื่อนไขของสัญญานะครับ ผม เนาะขอบคุณคุณสาวนีด้วยขอบคุณคุณยายรัตน์นะครับ ที่กดติดตามแล้วก็เข้าจอเข้าใจมาให้ ขอบคุณคุณทองอาจนะครับ ผมสวัสดีครับผมคือบางทีชาวบ้านเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมในเรื่องของสัญญาแต่งตั้งนายหน้าแบบปิดนะครับ หรือสัญญาแบบ Exclusive นะครับสัญญาแบบ Exclusive เนี่ยก็คือเป็นสัญญาที่แบบถ้าคุณมีการจดทะเบียนนิติกรรมนะครับที่สำนักงานที่ดินภายในระยะเวลาของสัญญาเนี้ยนะครับ ผมเจ้าของนายหน้า เจ้าของคนที่เซ็นสัญญาด้วยเนี่ยนะครับคือนายหน้าเนี่ยเขาก็จะได้นะครับ ผมได้รับค่านายหน้านะครับ ไม่ว่าญาติพี่น้องของคุณจะมาซื้อก็ตามนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น ใครมาซื้อก็ตามอ่ะผมบอกได้เลยนะครับผม